สวัสดีครับผมเพื่อนมาก็จะเล่น ด่านเวเนเซียเหมือนเดิมนะครับผมกับปืนมาใหม่นะ HK416 MOD0 นะครับผมเพื่อน ปาระเบิดไปสะพานนะครับผมเหมือนจะมาเลยด้านหน้าครับผม แต่ว่าปืนนี้ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆก็ หลายๆคนไม่ชอบจับมาเล่นทีมไม่ด้านหน้า แต่สำหรับผมเล่นได้หมดทุกปืนนะผม ยิงได้เป็นพอนะผมคลิปนี้นะ ไม่เน้นแบบยิงเยอะนะครับผมเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆดูความสวยของปืนแล้วก็ความลมที่ผมยิงโอ้โหโดนแสง ฝั่งเขาเลยคนเดียวนี่ โอ้โหไม่ได้นะครับผมเพื่อน ตอนนี้ฝั่งผมกำลังบุกอย่างหนักเลยนะเพื่อนเฮ้ยมีคนนอน อ้าวผมได้เฉยครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เก็บไป 2 ตัวนะครับผม มาเริ่มเกมกันใหม่ครับผมเพื่อนนะ ก็จะบุกไปสั้นนี่ด้านซ้ายมือระเบิดมาแสดงว่าเขาจะมาโอเคตามที่ผมคิดเลย เคได้2ตัวครับผมเลือดเหลือ3ตอนนี้ โอ้โหไม่มีคนวิ่งมาหาเลย ด้านซ้ายมือโอเคเพื่อนเก็บไปแล้วนะครับผม เลือดผมมันน้อยอ่ะเพื่อนๆตอนนี้ เห็นเพื่อนว่าหลังมาหลังมาเพื่อนหลังมา โอ้โหยิงเขาอีกนัดเดียวก็จะล่วงแล้วแพ้ไปครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาใหม่เพื่อนๆ ก็จะบุกสั้นเหมือนเดิมนะผมก็จะเรียกสั้นเอาด้านหน้า โอเค เลือดเหลือ6จริงๆเอาด้านหน้า โอ้โหยิงเขาไม่ตายอีกแล้วเพื่อนๆปืนมันไม่แรง เราจะบุกสั้นเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆ โอ้โหทีมผมบุกสั้นอย่างเยอะเลย โอเคผมได้2ตัวนะเฮ้ยตัวที่3ล่วงก่อน ไปก่อนนะเพื่อนกระสุนผมเฮ้ยด้านหลังมา กำลังใส่ลูกอยู่เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปเลยนะครับผม เฮ้ยทีมผมเอาเรื่องนะเนี่ยเล่นดีกันทุกคนเฮ้ยด้านหน้า จะไปไหนล่ะเพื่อน โอ้โหอย่างนี้โอ้ ต้องไปสั้นเลยเพื่อนๆอย่างนี้ไปสั้นเลยครับผม บุกสั้นเลยเพื่อนเข้าวงก็ได้นะ เผื่อเกิดมานะ ตอนเล็งกล้องก็มีรูปดาวด้วยนะโคตรเท่เลยครับผมเพื่อนๆปืนกระบอกนี้ ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมดูหลังให้ เผื่อหลังจะมาซ้อนอีก โอ้โหโดนซียูเขายิงเอา โอเคครับผมสลับฝั่งแล้วนะครับผมเพื่อนๆบาระเบิดไปหน้าสะพานกันหน่อยนะครับ3ลูกเลยเผื่อได้ เฮ้ย มีคนวิ่งมาว่ะเฮ้ยมีคนวิ่งมามงเพื่อน เราไปรับเขากันหน่อยนะเดี๋ยวเขาก็จะโดดออกมาเอง มาเลยเพื่อนชอบเล่นปืนพกหรอคนนี้ ชอบเล่นปืนเดทนะไม่รู้ไปทำอะไรครับผมมายาวกันหน่อยเพื่อนมา เฮ้ยนี่ไง เดทหนึ่งตัวโอ้โหว่าจะเก็บ2สักหน่อยนะครับผมแบ่งกันไป ดูยักษ์โอ้โหอีกแล้วครับผมเล่นเดทอีกแล้วคนนี้ เอาให้ตายเพื่อนเอาให้ตาย โอ้โหโดนยิงเขาก็ไม่โดนเลย
ภารกิจล้มเหลว
<laughs> เอาใหม่ครับผมเพื่อนๆมา ปาแสงไปยาวนะครับผมเพื่อน ก็วิ่งมาสะพานกันหน่อยนะครับผมเพื่อน โอ้โห โอเคครับผมได้หนึ่งตัวครับผม เลือดเหลือ61ด้านหน้านะคนนี้จะเล่นพกอีกแล้ว โอ้โหเสียจังหวะครับผมเพื่อน ไปตายเพื่อนโอเค นี่ ของแท้ครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ถือ FN ทองยิงไปนะเมื่อกี้ โอ้โหว่าจะโยนระเบิดทำ ระเบิดสูตรกันหน่อยนะโดนเขาดักแล้ว โยนระเบิดด้านนี้ก็ได้เผื่อได้โอ เคได้หนึ่งตัวนะครับ โยนระเบิดทำชิ่งไปหน้ายาวกันหน่อยนะเผื่อได้ เงียบกริบเลยครับผมเพื่อนมาก็มาหน้าโมงกันหน่อย เห็นเพื่อนยิงนี่ไง โอเคได้หนึ่งตัวครับผม ฝั่งเขาเหลือ2ตัวนะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับผมเพื่อนตอนนี้ เห็นเพื่อนบอกว่ายาวนะยาวอีกนะ ไปยาวกันหน่อยครับผมเอาโอ้โหกำลังจะวิ่งไปยาวเลย เพื่อนเอาให้ตายเพื่อน เรียบร้อยเลยออรูล่าผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ออรูล่านะ 7-6แล้วนะครับผมเพื่อนมา ปาแสงไปยาวเหมือนเดิม เฮ้ยระเบิดใครโยนอย่างนี้เนี่ย โยนระเบิดไปหน้าโมงกันหน่อยเผื่อมันได้นะครับ เอาได้จริงๆนะครับผมเพื่อนมา เรามายิงช่วยเพื่อนอยู่สะพานกันหน่อย โอเคได้หนึ่งตัวเอ้าไม่ได้นี่หว่า <laughs> เพื่อนได้นะครับผมเพื่อนนะ ฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะ เห็นยิงเพื่อนอยู่ยาว ก็จะวิ่งไปหานะครับผมเพื่อนมา ด้านซ้ายแหละ จะรอจังหวะแล้วกันผมว่าเขาวิ่งกลับไปแล้วนะคิดว่านะ ไม่มีแล้วผมเห็นไหมเพื่อนบุกไปแล้ว กลับกันหน่อยนะครับผมเพื่อนมา โอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพื่อนยิงตายแล้วนะครับผมเพื่อนมา ปาระเบิดไปยาวเอ้าเพื่อนโทษทีครับผมปาไม่หลุด <laughs> คนนี้โดนแสง ระเบิดทำชิ่งกันหน่อยนะครับผมเพื่อนระเบิดสูตรนะไปหน้ามง อีกสักหนึ่งลูกกันหน่อยเผื่อได้ เฮ้ยเขาโยนระเบิดมาแล้วแสดงว่าเขาจะมานะเพื่อนๆ ปาระเบิดดักเลย รอจังหวะนะครับผมเพื่อนๆเฮ้ยนี่ไง เข้ามาหาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเอ้ายาวมาเพื่อน โอ้โหยิงไม่ตายโอเคตายคู่อยู่นะครับผม ฝั่งผมชนะไปนะ ตอนนี้ฝั่งผมได้9นะครับผมเพื่อนๆดูหน้าโมงกันหน่อย รอให้เพื่อนคนนี้ออกเฮ้ยเพื่อนสั้นมาแล้วเพื่อนโอเคได้หนึ่งตัวนะ โอ้โหโดนปืนพกยิงไปครับผมเรียบร้อยเลย เพื่อนเพื่อนเอาให้ตายโอเค
ภารกิจล้มเหลว
ได้เล่นต่อนะครับผมเพื่อน เกมตึงๆมาอีกแล้วนะครับผมเพื่อน98โยนระเบิดไปหน้าโมงกันหน่อยนะครับผม เอ้ยเหมือนโมงจะมาเลย วิ่งหนีก่อนนะผมระเบิดไปยาวเลย เฮ้ยด้านหน้า ยิงก่อนไม่ได้เปรียบหรอกครับผมมา ผมจะวิ่งมาชนปืนพกผมเนี่ย โอ้โหลมครับผมเรียบร้อยเลยอย่างนี้ 99ครับผมเพื่อนๆตึงๆครับผมเพื่อนๆมา โยนระเบิดทำชิ่งไปเผื่อมีคนวิ่งมาเร็วนะ ผมก็จะวิ่งอ้อมกันหน่อยนะครับผมเพื่อนๆรอจังหวะนะตอนนี้ ไปวิ่งอ้อมกันหน่อยนะผม ต้องเล่น safe safe กันหน่อยนะ ระเบิดไปเผื่อมันได้นะ เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อน โอ้โหคนนี้มาโคตรเร็วเลย โอเคได้หนึ่งตัวอยู่นะ ปาระเบิดทำชิ่งไปครับผมไปยาวเฮ้ยเพื่อนเข้าวงแล้วเพื่อน โอเคได้อีกหนึ่งตัวครับผม มาตัวไหนจะวิ่งมา โอเคประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ